คิดถึงกันมากครับ วันนี้สองสาวมาอยู่ใกล้กันครับผม สีนวลนั่งหลอกล่อให้คำหมื่นไปหาครับผม ดูครับ น่ารักมากๆครับ ทางนี้เจ๊ของเราก็จะไปหานะครับ แต่ผมยังไม่ให้เขาไปหากันนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำมากครับ ก็ทำความรู้จักกันแบบนี้ไปก่อนครับผม เดี๋ยวสักพักผมก็จะปล่อยเขาเข้าไปนะครับ ดูสีนวลครับ อยากมาหาครับ มาไม่ได้ครับ ที่ต้องล่ามโซ่สองขาก็เพราะเห็นนี้นะครับผม เวลาช้างรุ่นใหญ่เขาคึกคักแล้วกลัวเราจะเอามาอยู่นะครับผม โซ่เล็กๆก็คงจะไม่ไหวนะครับ กลัวหลุดกลัวขาดได้ครับ วันนี้ปล่อยเขาไปแล้วนะครับผม คิดถึงกันมากครับ ไม่ได้เจอกันนานครับผม เมื่อคืนมาเหนื่อยผมก็ไม่พามานะครับผม เมื่อเมื่อวานหลังจากมาเห็นงานคำหมื่นเหนื่อยๆอยู่ก็เลยยังไม่พามาครับ วันนี้ตอนเช้าๆครับ พามาหาเพื่อนรักเขาครับ สีนวลครับ สีนวลกับคำหมื่นนี่หุ่นเท่ากันเลยนะครับ ยอมรับเลยครับว่าช้างคำหมื่นเป็นช้างที่ติดเพื่อนมากที่สุดเลยนะครับผมตอนนี้เขากำลังคุยกันนะครับผม ไม่รู้ว่าถามกันเรื่องอะไรนะครับคำหมื่นเป็นสาวที่มีเพื่อนเยอะนะครับผม เพื่อนรุ่นบิ๊กเยอะมากครับ ตอนนี้ทีมงานซุ้มเราก็กลับมาอยู่หมดแล้วนะครับผม น้องส้มก็กลับมาจากอำเภอน้ำพองขอนแก่นแล้วนะครับ เมื่อคืนครับ สีนวลนี่ก็เป็นสาวอำเภอ อุ้มผางนะครับผม มาจากเหนือเหมือนกันครับ แต่ว่าคำหมื่นนี้อยู่มาจากแม่เสลียงนะครับ คนละที่ครับแต่ว่า มาเจอกันอยู่ที่ซุ้มท่าทรายมาเจอกันอยู่ที่บ้านท่าลาด ก็เกิดความรัก เป็นเพื่อนกันเลยครับผมเป็นเพื่อนรักกันเลยครับผม มีแต่สาวเหนือทั้งนั้นครับ ดูครับก็มีการกอดกันหอมกันด้วยครับ น่ารักมากๆครับ ครั้งแรกว่าจะไม่ปล่อยลง ว่าจะไม่ปล่อยมาหากันนะครับผม ผมกลัวคำหมื่นโซ่ขาดครับเพราะว่าคำหมื่นโซ่เล็กมากถ้าสีนวลร้องขึ้นมาคำหมื่นก็ต้องเตะโซ่นะครับ ดันโซ่มาครับผม ทางที่ดีก็เลยต้องปล่อยให้เขา มา ทักทายกันแล้วเราค่อยแยกกันครับผม แบบนั้นค่อยจะปลอดภัยครับ ดูอาการแล้วไม่ดีก็ปล่อยมาเลยครับผม เหมือนช้างแม่ลูกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม ไม่ยอมห่างกันครับ ดูสิครับไปไหนก็ไปกันครับ สำหรับคำหมื่นก็ปล่อยได้นะครับแต่ว่าสีนวลคงปล่อยไม่ได้ครับผม ก็นิสัยอาจจะ ไม่เหมือนคำหมื่นนะครับ นิสัยเหมือนนิสัยก็มี มีพิษนิดนึงครับผม ควานท่านอื่นก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับนอกจาก ควานสีนวลเองแล้วก็ควานโต้งนะครับผม ควานโต้งก็เข้าได้ประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่ปีห้าปีก็ เข้ามาจับสีนวลได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเขารู้ว่าผมเป็นควาน คำหมื่นนะครับผม ดูเจ๊ของเราครับเริ่มแล้วครับ ถอยมาทำไมครับ เราจะออกจากกันตอนนี้ไม่ได้นะครับผมต้องรอให้ เขาอยู่กันสักพักครับถ้างั้น โซ่แค่นี้เอาไม่อยู่แน่ครับถ้าเขาจะไปครับ ต้องให้อยู่ให้เขาหายคิดถึงแล้ว เขาก็จะ เอาออกง่ายๆนะครับ เราจะไม่บังคับเขานะครับผม ถ้าเราเรียกเขามาแล้วถ้าเขาไม่มาเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ อยู่จนกว่าเขาจะ พอใจนะครับ สำหรับวิธีการเลี้ยงช้างของควานโต้งครับไม่เหมือนท่านอื่นนะครับผม ผมจะไม่บังคับช้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างหรือเป็นคนครับก็ความรู้สึกไม่ต่างกันครับ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขา สบายใจแล้วเขาจะเดินออกมาเองนะครับ อย่างเช่นว่าเขาดีใจแล้วเขาใจ เขาดีใจแล้วเขา ได้สัมผัสได้ทักทายกัน แล้วเขาก็จะ เดินออกมาเองนะครับ ไม่ต้องไปบังคับเขาครับ แต่เราต้องใช้เวลานิดนึงครับ ผมจะให้ พี พี เอฟ ซี ได้ชม ภาพแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับผม ดูครับเหมือนเขามีความสุขครับผม ผมรับประกันนะครับถ้าผมปลดโซ่สีนวลนี้ รับประกันนะครับวิ่งไปป่าหญ้าแน่นอนครับ เขาจะวิ่งไปอีกหาไปหาอีกเชือกหนึ่งนะครับเขาจะพากันไปหาทางพี่ดาวนะครับผม ด้านหน้าเขาครับ ผมรู้ดีครับสองเชือกนี้ถ้าได้อยู่ ด้วยกันแล้วจะวิ่งไปหาพี่ดาวครับ สามสาวอยู่ด้วยกันนี้ บรรลัยแน่ครับผม ไม่ป่าหญ้าก็ลงเล่นน้ำครับ ช้างแต่ละเชือกนิสัยไม่เหมือนกันนะครับผม พี่ดาวถ้าได้ลงน้ำแล้วถ้าไม่มีควานแล้ว ทั้งวันก็เอาไม่ขึ้นครับผม แต่ละเชือกก็ นิสัยแตกต่างกันไปครับแต่คำหมื่น รับประกันได้ครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยครับเอาแค่ ถุงยางเปล่าๆก็หลอกล่อขึ้นได้แล้วนะครับผม เป็นช้างเห็นแก่กินมากครับ สังเกตนะครับ คำหมื่นจะเป็นตัว เป็นช้างที่เริ่มก่อนประจำเลยนะครับผม พูดง่ายๆก็คือตัวเปิดครับ จะชอบพาเพื่อนๆคึกคักตลอดเลยครับ ถ้าอยู่ด้วยกันครับผม ดูสิครับเสียงคำหมื่นครับ เสียงแหลมๆนี่ก็เสียงคำหมื่นนะครับ ควานโจ้จะรู้ดีนะครับผม เวลาเข้าอยู่กับคำหมื่นครับ พี่ดาวต้องทำยังไงครับ ควานโจ้รู้ดีครับ เพราะว่าเจอบ่อยครับ ต้อง ต้องใช้วิธีโอนะครับผม สำหรับคำหมื่นครับ ถ้าได้เป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราจะบังคับออกมาเลยไม่ได้ครับ ต้องโอครับ หลอกล่อออกมานะครับผม เป็นช้างที่ไม่ชอบความรุนแรงนะครับ ตามที่เคยเลี้ยงมานะครับผม รักกันมากครับผม เห็นแล้วมีความสุขครับ อืม ได้ยินแต่เสียงคำหมื่นนะครับผม สีนวลยังไม่ค่อยร้องเลยครับ คำหมื่นร้องอย่างเดียวครับ เอาอีกแล้วครับ นั่นไง เอาอีกแล้วครับ ไม่ยอมหยุดครับ คำหมื่นครับ สีนวลนี้ถ้าเป็นคนอื่นนะครับ ผมรับประกันเลยครับผม วิ่งไล่เลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเริ่ม เบาๆลงแล้วครับผมตอนนี้ เริ่มจะเบาๆลงแล้วครับ คำหมื่นจะหลอกล่อไปหาพี่ดาวให้ได้ครับแต่ว่าไปไม่ได้ครับสีนวล ถูกมัดโซ่อยู่นะครับผมไปไม่ได้ครับ ถ้าปล่อยนี่ก็ไม่รู้จะ ไปจับเอาที่ไหนนะครับผม สองเชือกคนเดียว กลัวจะเอาไม่ทันนะครับผมก็เลยไม่กล้าปล่อยนะครับผม ไม่หยุดครับ คำหมื่นไม่หยุด ดูขาคำหมื่นครับ ดูขาคำหมื่นครับ อยู่กับที่ไม่ได้จริงๆครับผม ต้องหาเรื่องครับคำหมื่นหาเรื่องอีกแล้วครับ ตัวเปิดเลยครับนี่ ตัวจี๊ดครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่อง พังคำหมื่นเสมอมานะครับผม ขอฝากช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง พังคำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ